สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะไผ่ก็มาแนะนำร้านคาเฟ่น่ารักน่ารักนะคะ ที่จังหวัดเลยค่ะ เป็นร้านของเพื่อนไผ่เอง ซึ่งร้านนี้นะคะ confirm เลยค่ะว่าใช้น้ำผึ้งแท้100%ค่ะ แทนพวกน้ำตาลน้ำเชื่อมต่างๆค่ะ เพราะว่าที่นี่อะค่ะผลิตเองเลยนะคะสำหรับตัวน้ำผึ้งค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะลองซื้อไปทานเองเนี่ยก็มีขายทาง Shopee Lazada นะ แล้วก็มาชิมเมนูเครื่องดื่มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟ หรือเมนูโซดาต่างๆนะคะ ก็ใช้น้ำผึ้งแท้100%จริงๆ วันนี้นะคะไผ่ก็ลองสั่งมาทานเหมือนกันแหละทุกคน หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ
แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ร้านแบบชิคๆน่ารักน่ารักนะคะ เป็นคาเฟ่เล็กๆนะคะ ที่จังหวัดเลยค่ะ อยู่กับเพื่อนของไผ่เองค่ะ ชื่อนิกเดี๋ยวให้นิกแนะนำร้านนิดนึงเนาะ
สวัสดีค่ะร้านนี้ตั้งอยู่ที่จังหวัดเลยนะคะใกล้ๆโรงเรียนเลยพิทยาคมชื่อร้านว่า Bee's Home Cafe and Store ค่ะ
แล้วก็เมนูเครื่องดื่มในร้านค่ะ ส่วนใหญ่เป็นเมนูอะไรบ้างอันนี้
ก็เป็นทุกเมนูในร้านจะใช้น้ำผึ้งเป็นส่วนผสมแล้วให้ความหวานเมนูที่เป็นเด็ดๆของร้านก็คือที่ลูกค้าสั่งก็จะเป็นพวกอเมริกาโน่น้ำผึ้งจะเป็นเราจะใช้อเมริกากาแฟ
อืม อืม
สกัดแล้วก็ใส่น้ำผึ้งร้านเราจะไม่ใช้น้ำตาลเลย
แสดงว่าเป็นน้ำผึ้งล้วนแสดงว่าจุดเด่นเนี่ยคือน้ำผึ้ง
ใช่
น้ำผึ้งนี่มาจากไหนอะคะ
ก็ฟาร์มของที่บ้านเองเลี้ยงเองก็คือ เริ่มต้นก็คืออันนี้ขอย้อนเลยละกันเริ่มต้นก็คือที่บ้านน่ะเลี้ยงผึ้งมาประมาณเกือบ10
ค่ะ
ปีแล้วแล้วเหมือนเขาก็ทำส่งขายตามเหมือนเลี้ยงแล้วก็ส่งให้
อืม
ในหน้า พ่อค้าคนกลางไม่ได้ขายเอง
อืม อืม
ทีนี้พอนิกเริ่มมาทำประมาณเมื่อปี2 ปีที่แล้ว
อืม
พอโควิดก็เลยมาทำเป็นแบรนด์ของตัวเองขายน้ำผึ้ง
อืม
แล้วพอขายน้ำผึ้งแล้วมันแบบขายแค่ออนไลน์อย่างเงี้ยแล้วอยากมีหน้าร้านแล้วก็อยากให้คนได้มาชิมเครื่องดื่มที่ใช้น้ำผึ้งแท้ๆเป็นส่วนผสม
อ่าค่ะอยากให้นิกฝากเพจช่องทางทางออนไลน์หน่อยว่าเราจะสามารถซื้อน้ำผึ้งได้ที่ไหน
ก็
อืม
มีขายตาม Shopee Lazada นะคะ search ว่าบ้านผึ้ง Bee Home ค่ะแล้วก็ใน Facebook ก็จะเป็นเพจก็คือ Bee Home Cafe and Store ค่ะพิมพ์ง่ายๆเลยทั้ง Facebook IG ก็คือ Bee Home Cafe
อ่าค่ะก็ฝากไว้นะคะแล้วก็มีเครื่องดื่มหลากหลายมากลองมาชิมกันเยอะๆนะ ไปแล้วค่ะ
น้องๆเลยพิษก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ confirm ว่าทานแล้วสดชื่นแน่นอนค่ะ